สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยกุ้งนะครับกลับมาบ้านได้กินก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ยนะครับผมใส่บักกอกนะครับแซ่บๆโอ้ยยังเต้นอยู่เด้พี่น้องก้อยกุ้งเต้นนะครับพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะดงดง <laughs> เต้นใส่กล้องดีคักขนาดหีมา พี่น้อง อื้อข้าวคือทรงเหนียวแท้น้อมื้อนี้เนาะ แซ่บๆนำกันครับ บรรยากาศมื้อนี้กำลังอุ่นๆ อื้อแซ่บ บ่ได้กินโดน คันมียอดกอก ใบกอกมาตื่มกันอีกนี่
โอ้ข้ามไปกิน
แฮ่งสิแซ่บคักพี่น้อง
ลูกไปกินลูกข้าง แท่งที่แบบนี้
อื้อ <laughs>
จะควบด้วยเราอยู่ไปกินอยู่มันจะอยู่ แท่งที่จะไปฆ่าพี่คนหนึ่งก็ฆ่า มันเลิกแค่ มันก็ หมูอยู่ มันใหญ่มันแห้ง ใหญ่มาก แต่บักข้าวเหนียวกูกับข้าบอกคือกัน ข้าเขามัน อย่างโบเบียอยู่ มันบ่ได้ไปใส่ฝุ่นเฮียน
หน้าหนาวนี่แดด แดดร้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ
แพง
แดดเบิดมื้อ
อืมแพง
แดดแบบบ่มีขี้ฝ้า
มาเล่นกินเขาเบิดไว้ มาพี่มาพี่ไปยังคุณบัตร เขาก็กินบ่บัตร แพนด้า ตัวนี้เขามาเด็กคนนี้ กินกับกินเลยบัตร
บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งครับ
อีช่วงเอาเขาหอดพวกกินกินแต่กับเขาเหนียว บักเขาเหนียวกูมุ่งเมียเรา เมียนเขาเขาให้มันอยู่ เหนียวบ่อิ่มเนาะ เขาได้ใส่ให้หลาย
แต่กี้นำตาไป อั่น เพิ่นใส่บั้ง ใส่ไซ ยามกุ้ง นำขอบสระพี่น้อง เคยถ่ายคลิปไว้อยู่ นี่ล่ะเนาะเฮ็ดคลิปก็ได้ ได้ดีเด้อล่ะเนาะพี่น้อง ยามคิดพ้อก็ได้กลับ อั่น มาย้อนเบิ่งแหม อืม ขออภัยครับ ข้าวเหนียวดี <coughs> พี่มาพี่เร็ว อืม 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 หือ เนาะ มันเป็นดวกๆตัวนี้พี่น้อง อืม
อยู่รถคันเขียวเข้าไปทางในกว่านั้นเด้อแดดเด้ เราโอ้ปันนี้รถถอยรถมากกับบ่ได้เลย กวดน้ำไปเอามา
มันกินบ่เข้านะ
นะ น้ำจังไงเอามาจะใส่ยังว่าเทถิ่ม
ก็น้ำเปล่านั่นล่ะมันเหลือ
น้ำเติมอัน เติมน้ำมันเขาให้บ่ ขวดมันน่ะ
แพนด้า
มันก็น้ำดีๆจะไปเทถิ่มยังเขาเอาไว้กินได้ตัว
กินน้ำมันโดนหรอไหม
คือบ่เอาเติมรถมึงหันบ่เปิงบ่หมอน้ำมึง
ท่านเบิ่งใหญ่
เบิ่งดูเหนียวน้ำนี่ไปเติมนี่ พอออกมาจังว่าเปิดเบิ่งถึงตัว อืม มีแต่ใส่แต่ใส่น้ำบ่เบิ่งมันแห้งก็มันบ่แห้งมันก็ยุบก็บกเป็นตัวมันร้อนเนาะ ปานพ่อตาก็ขับรถส่งของ <laughs> รถหกล้อเนาะ หกล้อ โอ้ยบักอันนี้แม่ เขาเฮ็ดหยังก็บ่ได้ยินดอกมึงคาแต่มัน <laughs> น้ำเดือดพุ่งๆพุ่นแล้ว แต่ฮอดมาหมองทรงบัดเฮาจอดไว้มันเดือดขึ้น
แม่มึงนี่
นิสัยบ่ดีบ่ดีพี่น้อง
<laughs>
ผู้ใดสิเข้ามาใกล้บ่ได้เลยคันอยู่กับเรานี่ คันอยู่กับเจ้าของนี่ผู้ใดก็ช่าง แพนด้า ข้าวเหนียวนี่เขาบ่ได้สนใจดอก คันข้าวเหนียวมาก่อนมันมาต่อได้คันมันมาก่อนนี่ข้าวเหนียวมาใกล้บ่ได้เลย โอ้ บักอันนี้หั้นดอก เขายังนอนอยู่ดีนี่นี่ไปจ้องเขานี่
เดี๋ยวเห็นก็มาเอาไปเติมลงรถมัน
ก็ไปล้างร้านก็บอกให้เขาล้างเครื่อง อั่น ห้องเครื่องทางในมันนำตั่ว
น้ำนั่นนะเปิดฝากระโปรงแล้ว
เขาก็คิดค่าล้าง
เติมรถ เติมลงไปมันก็นั่นเองดอก ผมไม่ว่าเรียกเห็นน้ำว่าแต่น้ำยั่งน้ำยั่ง
อื้อหือพี่น้อง ข้าวติดมือ
น้ำปัดน้ำฟอกน้ำ
หม้อน้ำมันก็อยู่นำกันล่ะกับอั่น แต่ว่ามันนั่น มันเป็นรุ่นเก่าอยู่เนาะ บ่รู้ว่ามันเป็นแบบใด กุ้ง กุ้งสี่ถุง พี่น้อง อันนี้คือแบ่งมาแล้วเดะ ใส่ถุงน้อยน้อยมา เป็นตาได้น้อยคือหยังหนิ พอเอามาเทรวมกัน โอ้ย กินเบิดครอบครัว
แม่ก็เติมลง เติมลง แล้วแม่นอันนี้ก็ได้อันนี้ก็เติมลงมึงอันมันเต็มนี่มันก็ล้นเลยอันมัน โอ้โหมันเต็มหมดขวดบอก
อืม ข้าวเหนียวครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนสินค้านะครับ บ่ว่าสิขายอิหยังพี่น้องก็สนับสนุนนะครับ ขายดีคักก็แม่น กระเทียม กับขนมเส้น นะครับพี่น้อง ตอนนี้ขนมเส้นหมดอีกแล้ว เดี๋ยวจะเข้ามาอีกประมาณสามสี่พัน ห่อนะครับ ก็คือพี่น้องบ่ต้องห่วงว่า ของผมเนี่ยตกค้างไว้โดนบ่ ขนมจีนเนี่ยเดือนเดียวหมดนะครับผม สามสี่พันห่อ แล้วก็ เอ่อ กระเทียมโทนน่ะ ผมเบิดเดือนละ เอ่อ เกือบสองพันกระปุก นะครับพี่น้อง ก็เลย มันบ่ตกค้างแล้วก็เขาดองใหม่ใหม่นะครับพี่น้องเนาะ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ